สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแซลมอนดองซีอิ๊วแบบสูตรบ้านๆรับประทานกันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูได้เลยค่ะว่าทำยังไงแบบสูตรบ้านๆนะคะ น้ำซีอิ๊ว อันนี้ที่ต้ม มาทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ก็เทราด <coughs> ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่กระเทียมค่ะ ก็จะนำไปใส่ช่อง ตู้เย็นไว้นะคะ แบบนี้ทิ้งไว้ประมาณหกชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเรา จะมาแกะมาดูกินนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น แซลมอนดองซีอิ๊วที่เราดองเมื่อเช้านี่นะคะ ดองเมื่อเช้าเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ อ่า เนี่ยก็จะเรามาจัดกินเป็นอาหารเกาหลีแบบนี้นะคะ ที่ ถามว่าจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวไปกินกันเลยนะคะ ก็ อันนี้จะตักใส่ แบ่งใส่ถ้วย ใส่ถ้วยทานนะคะ ใส่ถ้วยแบบนี้ นี่นะคะ จะเป็นแซลมอนที่เราดองเมื่อเช้านี้ ก็จะมีสาหร่าย นะคะ เอาผักใส่หน่อยนึง ก็จะกินแบบ กินแบบไทยๆนี่แหละค่ะ ก็ ไปยุกกินนะคะ กินเหมือนเมี่ยงเลย <laughs> เดี๋ยวนะคะ ก็จะใส่ จะมีอันนี้ด้วย เอ่อ เขาเรียกปูอัดเนาะ แล้วก็ใส่กิมจิเข้าไป นะคะ แล้วก็แซลมอน อ่า เดี๋ยวเอาข้าวก่อนนะคะ ตักข้าวใส่ข้าวด้วยค่ะ ใส่ข้าว นี่ค่ะแซลมอนที่เราดองไว้เมื่อเช้านี้ นี่นะคะ ใส่กระเทียมสักหน่อย ใส่พริกไปด้วย แล้วก็ห่อห่อกินกับสาหร่ายแบบนี้นะคะ ก็จะคำโตหน่อยหนึ่งก็จะคำโตโต อืมแบบนี้นะคะ ห่อแบบนี้นะคะ อืม อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ เนื้อจะกรอบมาก เดี๋ยวข้าวห่อสาหร่ายนะชอบใส่ผักด้วยกัน ใส่ผักผักสดนี่นะคะ ใส่กิมจิไปด้วยกันเลี่ยน แซลมอน แบบนี้ เอาข้าวด้วยค่ะ ห่ออย่างนี้เลยกินเหมือนเมี่ยงเลยค่ะแต่ว่าเป็น <laughs> เมี่ยงเกาหลีนะคะแบบนี้เลยค่ะ อืม เป็นข้าวห่อสาหร่ายนะคะ กิมจิเหรอ แซลมอนเราหั่นชิ้นโตไปหน่อย จริงหั่นชิ้นเล็กๆกว่านี้ก็ได้นะคะให้ให้พอดีคำ สำหรับข้าวหนึ่งคำก็จะใส่กระเทียมไปด้วยแบบนี้ นะคะห่อแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะที่ดองไว้ ซื้อมา เขาขายเป็นถาดนะคะที่แมคโคร ถาดละสองร้อยยี่สิบ สดๆเลยค่ะ เราก็มาใส่ช่องฟิตไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ออกจากช่องฟิตแล้วก็มาล้างน้ำ เราก็หั่นตามขั้นตอนเมื่อเช้านี้ค่ะ ใส่ข้าวนะคะ อ่าอันนี้อ่าเดี๋ยวใส่ปูอัดลงไปนิดนึงอยากกินปูอัดด้วย กิมจิด้วย ตักซีอิ๊วราดสักหน่อย ตรงนี้ดองที่เราดองซีอิ๊วนะคะตักราดแบบนี้ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ นะคะอร่อยมาก สามารถทำทานได้นะคะ เดี๋ยวยังไงขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ